โอ้ย
เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
โอ้โห อีแม่จะเป็นลม <laughs> ดูอะไรเนี่ย ทำไมมันเละตุ้มแป๊ะแบบนี้ลูก นั่นน่ะมานั่งมานั่งนั่งทำปาก ทำไมมันเป็นแบบนี้ลูกเอ๋ย ลูกเอ๋ย โอ้ย มีทั้งอื้อ อื้อเป็นก้อนละ <laughs> ทั้งน้ำหก ทั้งอื้อ โอ้โห ทั้งฉี่ เป็นยังไงเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ยฮะ อยู่คนเดียวเนี่ยมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงลูก โอ้ย น่ะมีนั่งหาวนั่งหาว <laughs> อยู่คนเดียวมันเหงาหรือไงถึงเล่นไปทั่วแบบนี้ฮะ เละไปหมดเลยเนี่ยฮะเละไปหมดเลยเนี่ยมีกระบะทรายก็ไม่เข้า ฮะเละไปหมดเลย ไอ้แมวน้อย ออกมาอยู่ข้างนอกก่อนออกมาอยู่ข้างนอกกับพี่ๆเขาก่อน แล้วทำความสะอาด โอ้ทำความสะอาดกันก่อน เสร็จแล้วทำความสะอาดห้องคุณชายน้อยของเรา เสร็จแล้วนะคะ แต่ละวันต้องทำแบบนี้ คุณชายน้อยของเราค่อนข้างจะซุกซนนะคะเล่นเลอะเทอะ มาเล่นทางนี้แล้ว เล่นทางนี้แล้วทำอะไรอีกทำอะไรหกอีกทำน้ำหกอีก <laughs> โอ้ยวัยกำลังซนนี่ขนาดเดินไม่แข็งแรงนะคะเนี่ยยังอย่างนี้เลยนะ ยังไปได้ทั่วแบบนี้เลยนะซนมากเลยนะคะ ซนมากๆเลยน้ำหกกับลูกโอ้ยคราวนี้เป็นถังเลยคราวนี้เปียกหมดเลย เปียกหมดคราวนี้เป็นถังเลยคราวนี้ เออให้ลูกเอ้ย เด็กน้อยเอ้ย ซนมาก งานงอกงานงอกตลอดเลยงานงอกตลอดเลย มีงานงอกตลอดเลยนะแม่ พระเจ้า ที่นอนน้องมันลูกว่ะที่นอนน้อง สนมากเลยใช่ไหม ฮะ เด็กน้อย สนมากเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ สนมากเลยสนมากๆเลย แต่งตัวใหญ่ ทางนี้มาแม่เก็บตรงนี้อีกมาเดี๋ยวแม่เก็บตรงนี้ก่อนตรงนี้เปียกไปหมดเลยลูก อยู่ตรงนี้แหละอยู่อย่างนี้แหละ อยู่นี้ก่อน เดี๋ยวแม่ทำความสะอาดก่อน ห้ามไปไหนนะ ห้ามไปไหนนะนั่งอยู่ตรงนี้นั้นอยู่กับที่นะ อยู่กับที่ได้ไหมเนี่ย อยู่กับที่แม่บอกว่าอยู่กับที่ไง <laughs> ไวมากเลย ไวมากเลย ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนยืนสองขายืนสองขาเดินดีกว่ามา ไม่ต้องลากขายืนสองขาเดินสิลูกนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ สองขาเดิน เดินเดินเดิน เดิน เดินสองขานะ เดินสองขาเดิน เดินก้าวก้าวเดินเร็ว ก้าวเดิน ก้าวเดิน เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อันนี้ปูอันนี้ปู เดิน โอ้ยไปโน่นละ เหมือนจับปูใส่กระด้ง เหมือนเลยนั่นน่ะเหมือนจับปูใส่กระด้งเลยนะคะ เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยซนมาก ซนมากๆเลย น่ะ คึกคักตลอดเลยเดี๋ยวไปล้างก้นคราวนี้ไปล้างก้นไป ล้างก้นใส่กางเกง ล้างก้นใส่กางเกงนะลูกนะ ไปล้างก้นกัน ไปล้างก้น ล้างก้นใส่กางเกงจะได้ไม่เลอะเทอะนะ จะได้ไม่เลอะเทอะนะลูกนะ
เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ